I only call you when it's half past five. The only time that I be by your side. I only love it when you.
ห้าวอลเล็ตจาก กิตติน้องกิต ครับผมมึงดูจังหวะนี้ตังมึงดูจังหวะนี้ตัง ดูแลวจำแล้วนำไปใช้ไอ้สัตว์
โอเค
ดาวชาตัวหนึ่ง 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 ดาวชาตัวหนึ่ง
ดูแล้วจำ ดูแล้วจำแล้วนำไปใช้
เบื่อไว้เดี๋ยว เบื่อไว้เดี๋ยว ดูแลวจำแล้วนำไปใช้ไอ้สัตว์